ร้านอาหารญี่ปุ่นร้านแรกที่ราชบุรีเลยพี่ใช่ไหมว่าผมผมทำบัญชีทุเรศทุรังมากพี่คือตัวอย่างนะสต็อกมาเนี่ยไม่รู้หรอกมีสต็อกอะไรบ้างรู้แค่ว่าพวกนี้ต้องพอขายวันนี้สมมติผมขายได้ หมื่นห้าพัน ใช่ไหมพี่ผมก็จะเขียนเลยว่าวันนี้ยอดรายรับวันที่หนึ่งมกราคม หมื่นห้าพัน บาทบรรทัดสุดท้ายพอตื่นมาวันที่สองเปิดร้านไปพี่ก็จะดูว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างอ่ะซื้อไม้กวาดจ่ายค่าซัพพลายเออร์จ่ายค่าผักนั่นนู่นนี่สมมุติว่าจ่ายไป ห้าพัน บาทวันนี้ก็จะเขียนเลยเสร็จปุ๊บสิ้นวันขายได้เงิน หมื่น บาทมาใส่บรรทัดสุดท้ายบวกกันแล้วก็ซ้ำเลขเลยพี่สิ้นเดือนนะพี่ผมทำอย่างเงี้ยต่อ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 ไปรายรับรายจ่ายพอสิ้นเดือนอ่ะเหลือตังค์เท่าไหร่พี่หารหมดเหลือศูนย์บาทนี่คือสิ่งที่ผมทำร้านแรกพี่ไม่เคยเช็คสต็อกไม่เคยอะไรเลยแต่ถามว่ากำไรไหมพี่กำไรนะแล้วอยู่ได้ด้วยไม่ต้องทำบัญชีทำแค่เงินในวันนั้นแค่นั้นพอเลยนี่คือสิ่งที่ผมทำและแม่งอยู่รอดและแม่งกำไรแต่ประเด็นคือว่าทำไมสมัยนี้ต้องทำบัญชีคือถ้าธุรกิจคุณนะเป็นธุรกิจที่หนึ่งนะไม่มีคนโกงคุณสองเงินสดเข้าตลอดไม่ต้องแก้ปัญหาคือจะขายยังไงไม่มีคู่แข่งไม่อะไรเลย cash flow เข้าทุกวันถ้าสองข้อนี้คุณปิดมันได้ไม่ต้องทำบัญชีครับพี่ไม่ต้องเสียเวลาคีย์เลยข้อสองเนี่ยทำไมผมถึงพูดว่าต้องไม่มีคู่แข่งและไม่โดน disrupt เพราะว่าในอนาคตอะครับถ้าคุณขายมาแล้วสามสิบวันยอดขายเท่าเดิมเลยเนี่ยสองแสนเท่าเดือนที่แล้วเลยยกตัวอย่างแต่เดือนที่แล้วเนี่ยแบ่งมากำไร หกหมื่น แล้วกันสิ้นเดือนเหลือเท่านี้แต่พออีกเดือนนึง สองแสนเหมือนกันแบ่งไปแบ่งมาเหลือ สองหมื่น ถ้าคุณทำบัญชีคุณจะตอบได้ว่าทำไมเดือนที่แล้วมัน หกหมื่น เดือนนี้มันเหลือ สองหมื่น ทั้งที่ขายเท่ากัน